นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ลุงอุ๊ดสิพามา ลาบหมูครับเอาหมูสับมาขัวนะครับ พี่น้องครับ ขัว นะครับขัวให้สุกเลยครับพี่น้อง ขัวให้สุกเลยครับ สุกแล้วพอแล้วครับนี่ เตรียมไปเลย ตำบักขัวใหม่ๆพี่น้อง ยั่วยั่วยั่วเลยคน ตำบักขัวใหม่ๆหอมๆคนน่ะ ใส่ลาบหมูพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเตรียมไปแล้วลาบหมูครับ นี่ต้นหอม บักนาวครับ พริกผง ผงชูรส ข้าวคั่วกำลังตำอยู่ครับพี่น้องครับ โปกๆอยู่รอสักครู่ครับพี่น้องติดตามนะครับพี่น้องครับ ลาบหมู ง่ายๆสไตล์ลุงอุ๊ด Channel ครับพี่น้องครับ รับชมครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องข้าวคั่วก็ได้มาแล้ว ใส่เลยครับข้าวคั่วหอมๆใหม่ๆพี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆใหม่ๆ ตำใหม่ๆ พริกป่น ครับ ใส่หลายมันเผ็ดหลายใส่หน่อยเผ็ดหน่อยครับพี่น้อง แต่ผมมักเนาะ ผงชูรส ครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายสำหรับอูด พอดีพอดีครับพี่น้อง น้ำปลา ใส่หลายเข้มใส่พอดีพอดีพี่น้องอ่ะ นาวพี่น้อง บีบมะนาวลงไป คุเล่คุเล่เข้ากันก่อนพี่น้อง เสร็จแล้วแล้วนะพี่น้อง ใส่ต้นหอมครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ชิมเบิ่ง ถ้าบ่พออันใดก็เติมเอาครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ นี่ ลาบหมู พี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ตักใส่จาน ตักใส่หมดเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง ยังงาม เรียบร้อยครับนี่ ลาบหมู พี่น้องแซ่บๆ นะ กินกับผักก็มี ไปเลิศครับพี่น้อง บักถั่ว บักแพว มะเขือก็มีครับพี่น้อง มะเขือ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ใหม่ๆ ใส่เลยพี่น้อง มา พี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ ลาบหมู อาหารเช้าครับ มื้อนี้ครับ มาแซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแชร์หลายๆ ด้วยครับพี่น้องครับ ลาบหมูลุงอุ๊ดชาแนลครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ